ไปทั้งฝุ่นไก่สิแล้วแล้วเด้อนั่น ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อ้าวอันนี้ทำไมมันบวมแล้วอ่ะ
มันโดนน้ำมั้ง
โอ้ไทยบ้านนอก
FC ดันให้ได้อีก80ไลค์นะคะอุ้ย90ไลค์เด้อ เอาอีก90ไลค์ยายจะลงไลค์มันชั่วโมง40ชั่วโมง2 ชั่วโมงพอดีนะมั้งกว่าจะได้1,500นี่สงสัยประมาณนั้น FC นะคะ
โอ้เจียวเลย
ไฟมันส่องใส่ ไฟมันส่องใส่ FC มันเลยสะท้อน สบายแล้วเอ้ย เออนานแล้วให้จังใดดีบ้านประทันมาอยู่ หิวข้าวแล้ว
ไอ้ตัวบ่เอาไอ้ของหลอดน้ำมันน้ำนะ เอาในห้องเปี้ยเลยตอนนี้ เที่ยงเนาะมัน300 วัตต์เพิ่มกับตัวนี้ได้เนี่ย เดี๋ยวอันนี้เอามาจุ่มกันไว้นี่กันนะ เออเนี่ย จุ่มกันไว้แถวนี้นะ นี่นะ
แล้วกล้องนี่เลยเอาไอ้นี่ก่อนบอก
คุณลุงครับอันนี้เอาไปทางพุ่นเลยบ่ครับ
กล้องนี่แหละไม้
มาพี่น้องมา ของหวานนี่
ของหวานบอก
หวาน โอ้ยไม่เห็นไฟด้วยกันเลย
โอ้ย
ไฟมัน
FC จ๋า ไป ไก่สิลงไลน์แล้วเด้อ เอาอีก60ไลน์ยายสิลงไลน์แล้ว160ท่าน70 140ท่านนะคะอีก60ไลน์ยายจะลงไลน์แล้วนะคะ อันนี้เพิ่งขึ้นนะคะแต่อันนี้มันชั่วโมง50แล้วนะคะ ชั่วโมง50แล้วขออีก50ไลค์นะคะ54ไลค์นะคะ กดรัวๆเลยนะคะไม่ต้องรอโฆษณาแล้วนะคะยายจะลงไลน์แล้วนะคะอีก50ไลค์เลยนะคะแล้วก็อันนี้เราค่อยมาฝั่งนี้ใครกดแล้วกระโดดออกมาเลยนะคะเก็บเกิบเลยนะคะใครกระโดด ใครกดแล้วกระโดดออกมาเลยนะคะ อีก40ไลค์นะคะอีก47ไลค์นะคะกดเลยนะคะคุณยูสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะให้หัวใจอ่ะ โอ้ยเมื่อยหายใจประท่าน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ให้หัวใจยายมา ยายก็หายใจประท่านยายก็เมื่อยที่กันเลย คุณพัด
ช้า
คุณอะไร
ช้าอดหมดนะจ๊ะ
คุณพัด พัด
ไม่ต้องสับช้าอดหมดนะจ๊ะ
พัด อะไรพัด
นั่น
นิดาธนิดาธนิดาใช่ไหมธนิดาสวัสดีค่ะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยจ้ะ
ว้า
กลัวสิอ่านถึงได้นี่เรียนป.1อยู่ด้วย ไม่ใช่ ตัวทออะไรตัวรอเรือหรือตัวหยัง รัฐนิดาบอก
ยังสังกะสีแผ่นนี้
โอ้ยายก็อ่านบ่เห็นหงตัวหนังสือมันหน่อยเนาะคุณเอนะคะคุณ
แล้วก็ปูนอีกสองก็
ทีนะคะคุณยุ สวัสดีค่ะคุณย่าสวัสดีค่ะ
เก็บนี้เลยนะ
คุณย่าน้อยนะคะสวัสดีนะคะ
อ๋อเก็บเลยบ่ครับ
ผมนี่เดี๋ยว
คุณแอลนะคะ
เรามาเอาไม้อัดนี่ออกไปนะ
คุณมะลิสวัสดีค่ะนะคะ
โอ้ตัวนี้เป็นของแท้
คุณปานีนะคะ
นี่
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ เหลืออีก40ไลค์นะคะยายจะลงไลน์แล้วนะคะ1 ชั่วโมง 40 นาทีนะคะ
นั่นลวด
คนไหนกดแล้วออกมาฝั่งนี้ได้เลยนะคะ
เหยียบลวดเลยครับ
กดแล้วออกมาเลยเด้อเก็บเกิบเลยเด้อยายสิลงไลน์แล้วสวัสดีทุกท่านนะคะ
ตามภาษีออกนะจ๊ะ เอาผู้ยิ่งมายาไปเลยเบิดเหรอ
อยู่กับสมรชน
ไปครัวแล้ว โอ้หิวแห้งเหรอเนาะ
เข่าแล้วเนาะ
แสดงว่าหิวแห้งแล้ว
นี่แม่ยาไปเบิดแล้ว คุณบัว
สวัสดี บอสหน่อย บอสเปิดหน่อย เดี๋ยวขออนุญาตหักไฟเมื่อกี้เยอะโพด
สวัสดีค่ะนะคะ โอ้ ว่าแล้วตัวสิได้เก็บบันนี้ยายถามแล้วตัววางหันว่าเก็บบันนี้บ่ยายถามแล้ว
เอาไว้ข้างนี้บ่ลง
ครับเอาไปข้างก่อน
เพิ่นก็ส่องไฟมาอีกแล้ว อีก20 ไลค์รัวๆเลยนะ
กล้องไม่ใช่
FC คนไหนกดแล้วออกมาเลยเด้อเก็บเกิบมาเลยเด้อนี่ยายขึ้นรออยู่อันนี้นะคะ คนไหนกดแล้วออกมาเลยเด้ออีก20ไลค์ค่ะ จะได้1,500โอ้โหกว่าจะได้1,500ใช้เวลา2 ชั่วโมง
โอ้
มาพุทธากระพันนุ่น
ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะ อันนี้มันเป็นกระดานยายคือยกไม่ได้มันหนัก
โอ้ตะปูเป็นกองเลยเนี่ย
คุณวิลาวันสวัสดีค่ะนะคะ
นี่ได้พวกมัน
ผมไม่ได้ใส่พานนี่ไง
คุณเอมสวัสดีนะคะ คุณเอละไมมาแล้วนะคะ
นี่พาน พี่เสือใส่พานไว้ก่อนก็ได้พี่เสือ
อีก 15ไลค์นะคะยายจะลงไลฟ์แล้วนะคะ
ยังไง
อีก
ใส่พานไหนก่อนนะ
140ท่านก็มาเครื่องนี้เลยนะคะนี่ มีอยู่85ท่านนะตอนนี้นะอีกเครื่องหนึ่งนะคะ อีก16 4ไลค์จ้า
ไปใส่ครับพี่ลุง